Can you tell me about yourself? Introduce yourself please คำถามนี้คุณไหมคะยินดี e ้อ o รับ with Cream แล้วตอนนี้อยู่กับ Cream ใช่ค่ะเป็นคำถามที่คุณมากแล้วคนหลายคนก็บสมารชอบตอบผิดเยอะมากแล้ววันนี้นะคะคิมก็มีคำตอบทริคในการตอบคำถามสมคร a i แอร์โฮสต5ข้อด้วยกันถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอย่าลืมกด Subscribe Fly า i วิ c ครีมก่อนนะคะแล้วเราไปดูกันเลยกับ5คำถามค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็มาเริ่มคำถามข้อแรกกันเลยค่ะกับคำถาม Tell me about yourself คำนี้คุณไหมคะคำถามนี้เป็นประโยคที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็มกีมีความตื่นเต้นนะคะในการตอบคำถามนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นด่านแรกของทุกสนามที่เขากจะถามเราคำถามนี้ค่ะ Tell me about yourself นะคะเวลาเราตอบเราต้องตอบความสามารถหรือว่า สิ่งที่เราเรียนจบแล้วสามารถทำงานนั้นได้เลส s ลยนะคะ for example นะคะปรคิมได้ใช่ปะด่าไรเขาถามว่า oh tell me about yourself good morning I'm Cream n a t c h a r i s o m s a r i m o n k o n I graduated from Assumption University in Faculty of International Business Management I can speak three languages so Thai English and Chinese recently I just work like business promoter for Carter Airways and after that I used to be event host, master of ceremony. I work with a lot of international companies by using my communication skill, my creative skill to design the events and how to organize the event to help them promote the brand, and marketing. In

ก็คือเป็นการตอบว่าแบบสกิลที่เรามีนะคะสามารถช่วยงานอะไรบริษัทได้บ้างคิมก็บอกไปว่าเออคิมเคยทำในส่วนของเรื่องอ customer service มานะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ่ะคือถ้าจะให้คิมทำงานด้านเซอร์วิสมายคิมก็ทำได้เพราะว่าคิมทำด้านนี้มาแล้วไงคะ่นะน่ก็ง่ายๆ me ม b o u t yourself จบไปแล้วนะคะแล้วมาดูข้อที่2ค่ะ Um, คำว่าอะไรนะ strength weakness what is your strength what is your weakness อันนี้จริงๆแล้วสัครัอเอโอเสตจะไม่ค่อยถามกันแต่สายไทยก็จะถามบ้างสายแขกก็มีแต่น้อยค่ะการที่เขาถามเราว่า tell me about your strength tell me about your weakness ก็แปลว่าแบบเฮ้ยคุณมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหน,นะคะข้อดีของคุณอย่างเช่นถ้าเรามีข้อดีในการะไรคะในการชอบแบบเทาในการในการชอบแก้ปัญหาในการชอบช่วยเหลือคนอื่นเวลาช่วยเรารร้สึกสุดใจะลรเงี้ยเราก็บอกไปแบบ My strength is helping people because i t make me feel happy to see them smile or something like that ระมาณ ก็ได้แล้วก็อาจจะบอกไปก็ได้ว่าแบบว่าเป็นคนชอบทำงานหนักเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยก็ได้ก็บอกไปว่า my s t r e n g t hard working o r energized energizing อันนี้อค่ะเป็นคนกระรืลรลนมากอะไรอย่างเงี้ยอ,อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปแต่ energizing เพื่ออะไรคะ in order to complete the task เพื่อที่จะทําให้งานนั้นซ้ำเรทลุล่วงไปได้นะดูดีป่ะดูดีแล้วมาตอบกันนะคะคำนี้คนจะชอบตกมาตายตรงเวลาเขาถามว่า What y s y r w r w k n k s s ก็คือจุดอ่อนของคุณนะคะคืออะไรแน่นอนค่ะเขาพูดถึงจุดอ่อน เราก็จะงงว่าใช่ใช่ต่อว่าแล้วต่ว่าฉันเป็นคนขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกคนมันก็ไม่ใช่ weakness นะเพราะทุกคนก็ขี้เกียจได้เหมือนกันแต่คำว่า weakness นะคะเราก็ตอบไปค่ะตอบแบบสวยๆเลยว่า my weaknesses I always ย้ำคิดย้ำทำก็บอกว่า I always do something repetitively like, อะไรอย่เงี้ยหรือไม่ก็ let's say for example if when my colleagues or my friends my colleagues my colleagues or my senior ask me to check or to do something i always repeatedly check double check double check double check repeatedly because I'm not sure there's um ที่ฉ I finish it or not because I want my my um my task or my work to be perfect ประมาณเนี้ยก็คือนั่นเลยค่ะจุดอ่อนของฉันคือฉันเป็นคนชอบเช็คงานซ้ำๆเพื่อเพราะฉันกลัวว่าฉันจะทำะไรพลาดและฉันอยากให้งานมันออกมา perfect นั่นเองค่ะคือข yeah, ้อแย่เนี่ยค่ะ weakness ก็คือแล้วมีแล้วมีอีกอีกหนึ่ง sample นะคะใน e x a m p l e ก็คือถ้าเป็น weakness ที่แบบเราปรับปรุงได้ mm hmm. ก็อย่างเช่น let's say let's say นะคะว่าโ okay, อเคอาจจะบอกว่า my weakness is I always keep let's like, forget I always keep asking people No one shop time, you shop time. I will keep asking people the same questions. Ah mental me pay me you and I and then this can lead my colleagues to be annoying or something. However I fix this problem by by every time I listen to them. I pay more attention แต่ฉันแก้ปัญหานี้ได้โดยการที่ทุกครั้งนะคะที่ฉันถามพวกเขาฉันจะตั้งใจฟังมันมากขึ้นเพื่อที่จะเลี่ยงไม่เกิดการถามซ้ำอีกค่ะประมาณนี้นะคะ And then I can make my works f l l s m o o t h of o y I can make my work f u l l smoothly หรือว่า I can make my jobs or my work more effective ประมาณนี้ก็คือผลบอกเหตุบอกผลว่าทำไปแล้วเกิดอะไรข้อเสียก็คือถ้าเป็นวิกเน s s ก็บอกไปว่าฉันมีข้อเสียเนี่ยแล้วฉันปรับปรุงแบบเนี้ยเพื่ออะไรง่ายไหมง่ายเนาะเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะแล้วข้อที่อะไรแล้วนะข้อที่4ค่ะข้อที่4นะคะเราก็จะมาพูดเรื่องของคำ Um, อันนี้อันนี้วันนี้จะแค่ห้าข้อก่อนนะที่เขาถามกันบ่อยข้อที่สี่ก็คือแบบ how do you w a l s how do you like how do you wow a i t h customer อันนี้นะคะก็เป็นคำถามสวิตมาโดยตรงนะคะคือการคำถามที่นอกจากจะสมัครแอร์โฮสเ็จแล้วคุณไปสมัครการโรงแรม <c oughs> ก็จะมีคำถามคล้ายเชิงเนี้ยว่าเฮ้ย hey, คุณสามารถทำงานที่แบบ wow customer ยังไงเราก็จะบอกไปแบบ from my experience from my experience when i when i notice or when i realize that the customer has the medicine with them or something like that i always go one step ahead maybe brings or prepared the water to <laughs> <laughs> okay, that's the, i think they're a honeymoon couple after that i just asked them like i just asked them because i saw some small gift on the table i just greeting them and i just make fun like make them laugh and smiling and just keep like asking Is this your important day or is it your s p a c e a l day today? Something like that. ก็วันนั้นนะคะฉันได้เป็นเป็นคนไปเสิร์ฟโต๊ะนี้แล้ววันนั้นเราก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งนะคะมีของขวัญกล่องเล็กๆมาด้วยท่านใดนั้นค่ะฉันก็เลยถามว่าเหมือนแซวเล่นไปการแซวเล่นทำแบบมุกตลกขำๆอะไรเงี้ยถามว่าแบบวันนี้เป็นวันสำคัญของคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ย And then they say that yeah today is their เซอร์ซพรี์เป็นวันครบรอบของพวกเขาหลังจากนั้นนะคะฉันก็เลยไปปรึกษากับเพื่อร่วมง,งานว่าจะเตรียมเซอร์ไพรส์เป็นเค้กชิ้นเล็กๆให้เขาเป็นการน่ารักน่ารักนเป็กนการร่วมฉลองกับพวกเขาไปด้วยก็ตอบประมาณนี้ทุกคนดูดีป่ะง่ายๆอันนี้คือเป็นการวอล c คัสานเมอร์แล้วก็เท่ากันเลยสีข้อและข้อสุดท้ายนะคะ How do you deal with the stressful situation how do you how do you deal with the stress situation come how do you do yeah come right. so, man we like little deal gap and heart he kid here now how do you deal or how do you manage the stress situation coming coming like her come up foot and come with stress now I come with deal manage but what's that gun กับ stress situation ก็คือสถานการณ์ที่ตึงเครียดน,นะคะเวลาตอบคำถามแบบนี้เราก็จะต้องตอบในเชิงบวกนิดนึงนั่นก็คือเราจะต้องไม่ตีโพยตีพายนะก็ต้องมีสตินิดนึงเราก็จะตอบไประมาณว่า um, I will have to conscious I will have to conscious before I deal with the stress situation c o n s c i o u s ในะที่นี้คือสตินะคะใช่เราจัดการทุกอย่างด้วยสติ I w i e l do it And I will deal it or manage it by using my skill. My skill to solve it. However, I will do it according to the company regulation. So, both sides of the company and the customer, we're going to get um, this benefit. The same, The same benefit that we set to find ก็คือเหมือนจัดการแก้ปัญหาแต่ว่าก็คือตอบโจทย์กับคนทั้ง2คนค่ะประมาณนี้นะคะนการแก้ปัญหาของครนี่คินตอบเข้าไปก็จะตประมาณนี้ค่ะแล้วถ้าใครอยากรู้นะคะว่าชีวิต Air h o s t e ตสไปเที่ยวกินอะไรอย่างอย่าลืมกด Subscribe นะทุกคนไม่งั้นเสียใจแย่เลย โอเคลูก็ Subscribe นะติดตามกันได้นะคะจะมีสาระดีๆทั้ง t r i ปและทิปแล้วก็การเวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกับเพื่อลูกเหลือเนี่ยแหละคะ่ะก็จะได้เห็นสำเนียภาษาภาษาอังกฤษนะคะของเพื่อนคินด้วยโอเควันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีค่ะ